สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร บุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมกันประกอบอาหารกล่องจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ กล่อง ในเมนูสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล เค้กกล้วยหอมเลเยอร์เค้ก กล้วยบวชชี ขนมปังกรอบหน้าสตรอเบอรี่ นำไปมอบให้แก่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร และโรงพยาบาลสนามในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยรามคำแหง พร้อมมอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ ในการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อันเป็นการสนองพระราโชบายของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีน้ำใจให้กัน โดยเฉพาะในยามที่คนในชาติประสบปัญหาต่างๆ